ยังส่วนตัวหวาเนี่ยยังไม่แต่งค่ะ เพราะว่าก็ได้พูดคุยกับพี่เปอร์แล้ว
เออ
ถ้ายังเป็นพี่เปอร์นะ
อ้าว
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อีหว่าช็อต
ช็อต feel เหรอ
ช็อตเวอร์
ล้อเล่นแต่หมายหมายถึงว่าได้คุยกับพี่เปอร์แล้วอะไรเงี้ยค่ะว่าจริง ๆ มันเป็นตัวหวาที่ยังไม่พร้อมตอนนี้ยังอยากจะทำงานอีกสักนิดนึง แล้วก็ล่าสุดได้ไปงานพี่แพลวเอ้ยพี่แพลวแฝ เนี่ยเห็นไหมติดตลกเลยพวกพี่อะ
อ่ะ
อืม
ล่าสุดก็ได้ไปร่วมงานแต่งงานของพี่พาวฟ้ามาค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆ เป็นงานโอ้ตั้งแต่ว่าเกิดมาว่ารู้สึกว่างานนี้เป็นงานใหญ่ที่สุดในชีวิตที่ว่าไป แล้วก็เป็นการแต่งงานที่มีการโยนช่อดอกไม้ได้แบบว่าอลังการมากๆ เพราะว่าคนแย่งกันแบบว่า แทบจะฆ่ากันข้างหนึ่งเลยค่ะ
เพราะมันมี
เพราะว่าในนั้นมีทอง
ของล่อตาล่อใจ
ไม่ทอง
มีทองหนึ่งบาทจำนวนสองช่อ
โอ
อ๋อ
้
จริงค่ะ แต่ว่าก็คือสูงประมาณนี้ก็เลยไม่ได้
<laughs>
ก็มีเอ่อแพรพิชภาได้นะคะ มีใครจันจิได
อ้ืม
มีพี่พี่พิมพี่มาได้ มีใครอีกอ่ะโอ้ดาราค่อนข้างแบบว่าเกือบจะตีกันตายแล้วนะทั้งวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแย่งแย่งทองกัน
เออ ครับ อย่างอย่างพอเราเห็นบรรยากาศแบบนั้นเราไม่อยากแบบเปลี่ยนใจอยากแต่งแล้วเหรออะไรเงี้ย
อืม จริงๆจริง ๆ ถามว่าอยากแต่งงานไหมก็ สำหรับตัวหวาเอาอันนี้พูดจริงๆนะคะก็ยังยังไม่ได้อยากไม่ได้รู้สึกว่าการแต่งงานคือแบบที่สุดของชีวิต
เออเออ อืมอืม
แต่ว่าว่าการที่เราอยู่ด้วยกันมากกว่า แบบเข้าใจกันแบบใช้ความรักอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยหว่ารู้สึกว่ามันโอเค
เปิดเขาว่าไงอ่ะ
อย่างเมื่อกี้ยิหวาบอกว่าคุยกับพี่เปอร์แล้วพี่เปอร์เขาว่ายังไงบ้างเรื่องแต่งงาน
พี่เปอร์ก็เลยบอกว่าถ้าหว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็มาขอพี่แล้วกันนะ
แสดงว่า
อ๋อ
แสดงว่าพี่เปอร์เขาพร้อมแล้ว
แสดงว่าเขาพร้อมแล้วแสดงว่าพี่เปอร์พร้อมแล้ว
พี่เปอร์น่าจะพร้อมแล้วค่ะ
ตอนนี้ไม่กี่ปีแล้วค่ะว่ะ
ปีนี้ปีที่เจ็ดค่ะ
อื
โอ้
ม
เจ็ด
ใช่
หนัก
ปีแห่งการรอ
เจ็ดปี
จริงๆถ้าพี่เปอร์เขามาขอจริงๆเรา
คอย
say yes แล้วไหมหรือว่า
ก็ต้องไหม <laughs> รอรอรอเล่นรอเล่นรอเล่นแต่คุยกันค่ะได้มีการคุยกัน แล้วก็มันอยู่ในช่วงปีที่เจ็ดที่คุยกันว่า อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ เพราะว่ากลัวอาถรรพ์เลขเจ็ดจริงๆจริงๆ
จริงปะกลัวไหมกลัวไหมเออ
ตอนตอนแรกอ่ะ ไม่เคยก็ยังไม่เคยคบใครนานขนาดนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็มันเป็นแบบเจ็ดปีที่อยู่ดีนับกันมาแล้วเฮ้ยพี่เจ็ดปีแล้วเนาะ
เออ
เขาก็เลยพูดว่า เออก็อย่าอย่าแบบอย่าเพิ่งเบื่อพี่นะ
เขาบอกใช่ไหม
เขาบอกเขาบอกค่ะ แล้วเราก็เลยบอกว่า เออ เริ่มเข้าใจละคนที่แบบว่าอาถรรพ์เลขเจ็ดมันจะอยู่ในช่วงที่แบบวิเริ่มนานแล้วนะ เริ่มแบบ
อืม
เห็นเห็นในมุมต่างๆ ของกันและกันมันอาจจะมีมุมที่น่ารักบ้าง แล้วก็ไม่น่ารักบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเราแบบจะอยู่กันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอย่างพอมีความกังวลแล้วเจ็ดปีมันมีสัญญาณอะไรมาที่รู้สึกแบบว่ามันจะอาถรรพ์ไหม
น่ากลัว
จริงๆไม่มีสัญญาณอะไรน่ากลัวค่ะ
เออ
เป็นเป็น
จริงๆใครกลัวมากกว่ากันระหว่างเรากับ
เอออย่างพี่เปอร์เขา
พี่เปอร์
อืมหนูว่าน่าจะกลัวคู่นะ ก็เลยมีมีการหันหน้าเข้ามาคุยกันว่า
เออ
เออถ้าช่วงเนี้ยเราเกิดมีการน้อยใจกันกันเกิดขึ้น เพราะว่าตัวพี่เปอร์เองก็ทำงานเยอะขึ้น เนื่องจากว่าแบบลุยงานหลังโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมไปถึงตัวหวาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบว่าเริ่มกลับทำงานเต็มตัวเหมือนกัน ก็จะไม่ค่อยได้มีเวลาเจอกันเท่าไหร่ นอกจากสนามกอล์ฟก็คือไปตีกอล์ฟแบบใช้เวลาร่วมกัน แล้วก็เออมันเป็นการคุยกันซะมากกว่า มันไม่ได้เชิงว่าแบบแอบเธอมีใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยไม่มีแน่นอนแต่ว่า
แต่หลายคนไม่น่าเชื่อว่าพี่เปอร์สเปกทีฟจะกลัวเรื่องนี้
เขาจะกลัวเรื่องอาถรรพ์อะไรแบบ
ใช่
นางเป็นคนแบบว่าเป็นคนใส่ใจมากค่ะนาง
นี้ เออ
อืม
นางก็แบบเขาเรียกว่าไงดีอะ
คลั่งรัก in detail มาก
จริงๆหนูหนู
โอ้โห
จริงๆหนูก็ว่านาง
confirm
ดูดูขัดกับลุคเขาดูนะ
นาง
แสดงว่าลูกเขาดูข่มขืนแต่ว่าอยู่กับเราก็คือเป็นเสียงสอง
ดู
ก็คือคลั่งรักก็คือ
เสียงสาม
in detail
เออ
แต่
ใส่ใจรายละเอียด
แต่ส่วนตัวหวาบอกก็คิดว่าคนเราเวลาที่ได้อยู่กับแฟนมันจะเป็นอีกหนึ่งบุคลิกหนึ่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอย่างตัวหวาก็ก็ชอบพี่เปอร์ที่เป็นแบบนั้น
พี่เปอร์เขามุ้งมิ้งใช่ไหมคะเวลาอยู่กับเรา
ไม่เชิงกับมุ้งมิ้งเป็นคนสม่ำเสมอ ก็สังเกตได้ว่าเขาจะลงรูปทุกวันที่สิบห้า
อ๋อ
อันนี้เริ่มเริ่มต้นจากการที่เขาลงรูปก่อนทุกวันที่สิบห้าแล้วเราก็รู้สึกว่าเออสิ่งที่เขาทำมันก็ดูน่ารักดี แล้วเขาก็คือเป็นคนสม่ำเสมอตลอด วันที่สิบสี่เนี่ยเขาจะนอนดึกมาก
อืม
เพราะเขาอยากลงรูป
เพราะ
ลงรูปวันที่สิบห้า
คนแรก
เที่ยงคืน
ใช่
โอ้ย
ปุ๊บลงเลย
เที่ยงคืนปุ๊บลงเลย
ก็คือเป็นมาตลอดตั้งแต่ปีแรก
เป็นมาตลอดค่ะ
ตั้งจนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็น
จนก็ยังไม่ลืม
ดีใจ
ก็คือ
โอ้
ไหมที่ได้
เดือนละ
ย
ผู้ชายสม่ำเสมอขนาดนี้มา
รูป
ต้องหนูว่าของแบบนี้ต้องดูทางชีวิต
โอ
ใช่
้
ดูทางชีวิตไม่เป็นไรแบบแต่ก็ไม่ได้คาดหวังในตัวเขาว่า
เออเออเออ
เขาจะอะไรอะไรยังไงกับเรา แต่ว่าก็ดูกันทั้งชีวิตค่ะอยู่เป็นแบบเป็นเพื่อนกันไปทั้งชีวิต
แต่ณตอนนี้เขาก็คือติ๊กถูกทุกข้อแล้วหรือยัง
ถูกทุกข้อตั้งแต่แรก
เออ
อืม
ใช่
แสดงว่าเขาไม่เป็นเหมือนภาพในทีวีที่ทุกคนเห็นเป็น perspective อย่างนั้นเลย
คือ มันเขาเรียกว่าไงดีอะมันก็มีมุมในการทำงานของเขาแล้วก็อย่างอย่างตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็
เดินได้เดินได้
ก็อย่างเวลาเราทำงาน เราก็จะมีมุมอีกมุมนึงเวลาอยู่เราอยู่กับเพื่อนแล้วก็มีอีกมุมนึงเหมือนเรามีหลายด้านนะคะใช่ แต่ก็ทุกด้านก็ค่อนข้างที่จะรู้จังหวะกันละมันมันเริ่มผ่านมานานก็จะรู้จังหวะกันแล้วล่ะค่ะว่าจังหวะนี้คุยกับเขาได้ จังหวะนู้นคุยกับเขาไม่ได้ ก็มีการถามว่าแบบพี่คุยได้หรือเปล่าเพราะบางทีเขาทำงานแล้วแบบเราไปขัดเขาเดี๋ยวเขาลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีจังหวะแบบเนี้ยเกิดขึ้นใช่
มีมีแชร์ไหมแบบเคล็ดลับเจ็ดปี
ให้อยู่กันนาน
ยังไม่พ้นไง
เออ
ยังไม่พ้น
เพิ่งก้าวเข้าเพิ่งก้าวเข้า
เหลืออีกกี่เดือนเข้า
ๆเออ
<laughs> เพิ่งเข้ากำลังจะกำลังจะเข้าค่ะกำลังจะเข้าใช่
เออ
ต้องมีไปทำบุญหรือว่ามีผูกเคล็ดอะไรมา
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ ก็คุยกันนี่แหละ คือเกิดปัญหาอะไรก็หวังว่าน่าจะต้องคุยกันคุยกันคือไม่ติดค้างอะไรและส่วนตัวหว่าเป็นคนที่ เปิดแบบ
ตรง
คุยกับเขาทุกเรื่องใช่ถ้ารู้สึกว่าหว่าไม่ชอบสิ่งนี้หว่าจะบอกเขาเลยว่าเออหว่าไม่ชอบสิ่งนี้นะ
อืม
ไม่ทำแล้วได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่จริงๆน้อยมากไม่มีอะไรที่แบบแทบจะแทบจะแบบไม่ชอบอะไรไม่มีเลย
อ่ะ
ผู้ชายดีจังเลย
อืมดีเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปทำบ้างดีกว่าลงทุกวันที่สิบสิบเก้า
สิบเก้าเห็นไหม
อ่า
แล้วก็มีมีหลาย
<laughs>
ๆ คนเขาทักเข้ามาเหมือนแบบ ดี เอ็ม เข้ามาแบบว่าขอเอาเออเหมือนแบบ
เคล็ดลับ
ตรงเนี้ยเอาไปเป็นกิมมิกเนี้ยไปเล่นกับ
เอาไปไปเป็นที่
แฟนหรือว่าคนที่เรารักได้ไหมบอกก็บอกโอ้ยินดีมาก ๆ ค่ะอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
อ่ะ
โอเคนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ออฟก็ลง